DEEP.
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mangpourdeeplinkbear มีหน้าตาเขาที่ชื่อว่ามาโคเดส วันนี้แมงปอจะมาสรุป ข่าวของดีฟแล้วก็งานที่ดีจะขึ้นไปที่สาม มัน มีงานที่ฮอกไกโดโอกินาวา ฮอกไกโดวันเสาร์โอกินาวา วันอาทิตย์เลิก แล้วก็ ขึ้นดีฟจะขึ้นเวทีที่ LDH ฮาริดะโซโล่ ในวันที่ 16 21 29 เดือนกันยายนนี้ แล้วก็พี่ซีค่ะคาราโบกับเมนูอะไรสักอย่างที่เป็นปิ้งย่างที่ฮอกไกโดที่ญี่ปุ่น มาเดี๋ยวแมงปอก็จะมาเมาส์ในคลิปนะ ไปกันเลย อิชิมาโช เที่ยวนี้ดีฟขึ้น งานอีเวนท์ที่ฮอกไกโดกับโอกินาวานะฮอกไกโดวันที่14โอกินาวาวันที่15และดีฟจะ ขึ้นเวทีโซโล่วันที่16 21 29 นี้แล้วก็เฮียเซซังมีเมนูปิ้งย่างก็น่ากินเลยแฮะ แมงปอก็อยากกินเหมือนกันนะแต่ต้องบินไปที่ญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวคลิปหน้าแมงปอจะมาสอนไทนุมะวงดีฟนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า